คุณรู้หรือไม่คะว่าซื้อรถช่วงไหนคุ้มค่าที่สุด วันนี้แพตตี้จะมาเฉลยค่ะ ถ้าเราจะซื้อรถช่วงที่คุ้มค่าที่สุดนะคะ นั่นก็คือช่วงที่เป็น last gen แล้ว เป็นปีสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วแบบ generation แบบว่า โอเคแบบเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือคุ้มค่าที่สุด อย่างคันที่อยู่ข้างๆแพทนะคะ นั่นก็คือเจ้า Lamborghini Gallardo รุ่น Gallardo รุ่นนี้เนี่ย ปี สองพันสิบ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วต้องขอบอกได้เลยว่าลำนี้ออกห้างมาเนี่ย ราคามีแตะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ล้านเลยทีเดียว แต่วันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ สิบสาม ปีผ่านไป ราคาเหลือไม่ถึง สิบ ล้าน สำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นค่ะ และถามว่าราคาจะลงไปมากกว่านี้ไหม ต้องขอบอกได้เลยว่าไม่ได้ เพราะว่า